สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับครูน้ำในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับการทดสอบสมรรถภาพทางกายใน 3 ท่าที่ผ่านมา วันนี้ เรามาทดสอบท่าที่ 4 กันต่อเลยค่ะ แต่ก่อนอื่น ที่จะทำการทดสอบในท่าที่ 4 ท่างอตัวไปข้างหน้า เราต้องมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อหรือวอร์มอัพร่างกายให้พร้อมก่อนค่ะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะเราเตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนนะคะ ในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ท่าที่ 1วันนี้เราจะใช้กล้ามเนื้อขากับกล้ามเนื้อต้นแขนนะคะ เราก็ยืดเหยียดส่วนที่เราจะต้องใช้กล้ามเนื้อขาค่ะ เราจะยืดปลายเท้าออกมาด้านหน้าใน ลักษณะ 45 องศา ยกปลายเท้าขึ้นเล็กน้อย ขาทั้งสองข้างตึงนะคะ ไม่งอเข่าก้มแตะปลายเท้าค้างไว้ 10 วินาทีนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 เปลี่ยนข้างค่ะ ทำลักษณะเดียวกันนะคะ เหยียดปลายเท้าไปด้านหน้าประมาณ 45 องศา เข่าตึงทั้งสองข้าง กระดกปลายเท้าขึ้น ก้มแตะปลายเท้าค่ะ และค้างไว้ 10 วินาทีค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะ ต่อไปเราใช้กล้ามเนื้อต้นแขนนะคะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อต้นแขนในการพับแขนข้างใดข้างหนึ่ง และอีกข้างหนึ่ง ไว้ที่ประมาณข้อศอกนะคะ เหยียดให้กล้ามเนื้อใช้ส่วนนี้นะคะ ค้างไว้ประมาณ 10 วินาทีนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 เปลี่ยนข้างค่ะ ให้หัวไหล่เราได้เหยียดนะคะ ค้างไว้นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะ ต่อไปยืดข้อศอกค่ะ เอื้อแขนด้านบน จะให้กล้ามเนื้อต้นแขนด้านนี้ตึงนะคะ ลักษณะให้ตึงนะคะ ถ้าไม่ตึงมันจะอักเสบได้นะคะ ค้างไว้นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10เราพร้อมแล้วที่จะทำการทดสอบสมรรถภาพทางกาย ชื่อว่างอตัวไปข้างหน้านะคะ เราจะทดสอบความอ่อนตัวของบททดสอบนี้เราจะมีทั้งหมด 2 วิธีค่ะ เรามาดูวิธีที่ 1 กันเลยดีกว่า เป็นอุปกรณ์ที่หาง่ายและทำได้ที่บ้านโดยง่ายๆมากเลยค่ะ มาดูค่ะ นี่คือวิธีที่ 1 นะคะ คือการยืนวัดความอ่อนตัว อุปกรณ์ง่ายๆคือไม้บรรทัด ไม้บรรทัดที่มีเซนติเมตรนะคะ เราจะใช้เซนติเมตร ทำไมครูน้ำถึงเอาไม้บรรทัดมาต่อกัน เพราะว่า เราจะใช้เลขศูนย์อยู่ที่ปลายเท้าของผู้ทดสอบนะคะ เลขศูนย์อยู่ที่ปลายเท้าของผู้ทดสอบ ถ้าผู้ทดสอบโน้มตัวลงมา ในฝั่งทางนี้ ค่าก็จะเป็นบวก เลยปลายเท้ามาให้วัดที่ปลายนิ้วกลางของ ผู้ทดสอบนะคะ แต่ถ้า ปลายนิ้วกลางของผู้ทดสอบอยู่ด้านบนไม่ถึงปลายเท้า ค่าของผลการทดสอบจะเป็นลบค่ะ เรามาเริ่มทดสอบกันเลยดีกว่านะคะ ดูนะคะ พร้อม ก้มลงไปค่ะ ค้างไว้นะคะ มาอ่านค่า ขาทั้งสองข้างตึงนะคะ ไม่หย่อนเข่านะคะ อ่านที่ปลาย นิ้วกลางนะคะที่ สูงสุด นี่หาไม้บรรทัดก็ได้วัดนะคะคุณพ่อคุณแม่ อยู่ที่+3ค่ะ อยู่ที่+3ได้ค่าแล้วไปบันทึกผลลงในผลการทดสอบเทียบกับ ตารางในเกณฑ์นะคะ ต่อไปไปวิธีที่2ค่ะ ในวิธีที่2คือการนั่งค่ะ เราจะนั่งปลายเท้า ชิดกับแท่นปฏิบัตินะคะ อุปกรณ์ง่ายๆก็คือไม้บรรทัด ไม้บรรทัด30เซนอีกแล้วต่อกันนะคะ ฝั่งหนึ่งถ้าเลย เข้ามาเลยปลายเท้าเข้ามาก็ค่าจะเป็นบวก แต่ถ้าไม่ถึงปลายเท้าค่าก็จะเป็นลบเหมือนเดิมนะคะ ใช้ ให้ส้นเท้าชิดกับผนังหรือ โต๊ะหรืออะไรที่เราหาได้ที่บ้านที่สะดวกนะคะ กดหัวเข่าไว้หรือถ้าไม่กด ก็ให้หัวเข่าตึงไว้ทั้งสองข้าง ผู้ปฏิบัติ วางมือบนแท่นปฏิบัติเลยนะคะ ดูมาอ่านค่านะ เต่าอย่า ขึ้นมา อ่านค่าก็คือ ปลายนิ้วกลางนะคะปลายนิ้วกลาง ตอนนี้ค่าได้อยู่+6นะคะเห็นไหม ได้ค่าของการปฏิบัติเรียบร้อยแล้วบันทึกผลลงในกระดาษบันทึกผลนะคะและเทียบกับเกณฑ์มาตรฐานในตารางที่ครูน้ำส่งให้นะคะ หวังว่าเด็กๆจะปฏิบัติได้ถูกต้องอัดวิดีโอและแจ้งชื่อนามสกุลเลขที่มาส่งครูน้ำด้วยนะคะครูน้ำขอให้พวกเรา ปลอดภัยจากโรคโควิด -19 นะคะแล้วก็ล้างมือบ่อยๆออกกำลังกายเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำที่สะอาดแล้วเจอกันวันเปิดเรียนนะคะบ๊ายบาย